เขารีบก็ให้เขารีบไปเปิ้ลมึงไม่ต้องรีบตามเขา
อ่า นี่ครับวัน
ชิวๆชมวิว
มึงอ่ะ จริง
ครับวันนี้เราก็มาดูนะครับ คนนี้ครับ ขับรถนะครับ อ่าครับ
มึงไม่ต้องมาหันเล่นกล้องเลย
นี่ครับ อันนี้กำลังขับไปมมบูรพานะครับ ขับรถได้สุดยอดมากเราถามคนข้างหลังครับ
ขับรถได้แบบว่า
เป็นไงบ้างครับ
สุดๆมากค่ะ ทุกคนไม่หลับกันสักคนตื่นเต้นหัวใจนี่แบบโอ้ซาลาเปายังไม่ทิ้งเลยค่ะ เกือบทิ้งแล้วเมื่อกี้
คุณพิมพ์ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
กลัวกลัวนั่งนิ่ง นี่นิ่งนี่ไม่ใช่ไม่เฉยนะกลัว
เปิ้ล
ทุกคนไม่มีใครหลับกันเลย
หลับไม่ลง
<laughs> ดูจากการดูจากอันนี้มันสายก็คงรู้นะครับว่าขับรถยังไง
อะไร แหมมันทางโค้งหรอกเก้า
มึงไม่ต้องรีบตามเขาอ่ะมึงขับไปเฉยๆก็พอ
ก็เฉยๆของกูเนี่ย
มึงดูข้างหน้าบ้างเผื่อเขาเบรกไงตัวเองจะเบรกทันไหม
มึงเฉย ก็กูก็ดูข้างหน้าเนี่ย
อ่ะเห็นไหม
ไม่ต้องไม่ต้องรู้ว่าเขาเบรก
แหมไม่บอกก็ไม่รู้หรอกมึงเหยียบอย่างเดียว
อยากให้คุย พอไม่ต้องมาถ่าย
ชีวิต
ก็ปล่อยให้พวงมาลัยมันขับเองไง
เดี๋ยว
เฮ้ยไปทางไหนเนี่ย
ซ้าย
เปิ้ลใจเย็นเปิ้ล
ซ้าย
ทางเนี้ย
ใจเย็น โอ้ย
<laughs> นี่โอ้ย
ทำไมอยากเป็นชนชนชนอะไรทราทิตอะไรวะที่ร้องเพลงโอยโอยอะ
กูยังไม่อยากอะไรเนี่ย อะไรที่เปิ้ลมาทำอะไรนะ
อ
นางอะไรนะ
ืม
อะไรนะอะไรอ่ะ
อะไรไม่กะหลา
กูไม่อยากเป็นเมฆขลา กูยังไม่อยากลอยมึงรู้เลยกูยังกูยังอยากให้มึงไปเต้นแม่ขลาอยู่ไง เบาๆก็ได้
เอ้าเบาๆแล้วเนี่ย
ไม่ไปสี่สิบก็ได้มึงแบบ
ยี่สิบกูยี่สิบก็ได้
มัน มันมันเร็วอ่ะมันไม่ใช่ว่าเร็วนะเปิ้ล
เอ้ยมึงขับรถเครื่องมันก็ไม่เร็วแล้วเนี่ย
มัน
เนี่ยตอนนี้ทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งตาดู
โค้งเว้ยเฮ้ย มันโค้งเว้ยก็โค้งเว้ยเฮ้ย
เบาๆมึงรู้ไหมชีวิตคนนะ
ก็ชีวิตคน
ไม่ได้เล่นเล่นๆนะเปิ้ล
เฮ้ยจริงๆก็ชีวิตคนไง
บอกอ่ะไม่ได้ว่าอะไรหรอกหวังดีเว้ยมันบางครั้งอ่ะมันก็เร็วเกินไปมันก็ต้องรู้บ้างว่าอะไร
เออ
เหมาะไม่เหมาะไม่ใช่มึงจะเล่นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบ แล้วข้างหน้าทางลงนะเปิ้ลมึงก็เบาหน่อย
โอ้ย มึงเบาด้วยรู้แล้วแล้วมึงนั่งรถตู้มึงไม่เสียวกันนะ
เขา
ตู้ประสบการณ์เยอะกว่ามึง
เขา
คนละที่ เบาเว้ยเฮ้ย
เปิ้ล เปิ้ล
ลง อะไร
เสียวอ่ะ
เบาเปิ้ลมันเบา
ถ้ามึงจะให้ไป
เฮ้ยมึงมึงอย่าเหยียบนะเว้ยตรงเนี้ย ขอร้อง
กูกับโบเคย
มึงอย่าเหยียบนะมึงไม่เหยียบ
เอ้ยมันมีไฟแดงแล้วเปิ้ล
มึง คืออีโบเกือบพากูเตลิดโค้งโรงพยาบาลแล้วนะกูไม่อยากเจอเลยนะ
เอามันมีได้ปะวะ
ตรงตรง
ตรงไปเลย
มันมีไฟแดงข้างหน้าเปิ้ล มีร้านส้มตำร้านนี้อย่าลืมมากินอร่อยมาก
เอาเหมาเลยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> หลอกหลอก
เลี้ยวซ้ายขวา
ตรง
ตรงตรง
ไฟกระพริบ
เบาเบาเบา
ไฟกระพริบทำไมอ่ะ
เฮ้ยให้
โอ้ให้
อย่า
ระวัง
ระวัง
เหยียบนะ
รถ
เบาหน่อยเปิ้ลเด็กเยอะ อ่ะเด็กไปใส่แล้วคน
เฮ้ย ไม่หนาวว่ะ
ดูรถดิ
<laughs> ไม่มี
อ๋อมันล้างถนนอะไรตอนนี้เนี่ย
ล้างถนนมา
ใจเย็นเปิ้ลโค้งนี้ไอโบกับพากูก็รอด
มันไม่หลับ
มันไม่เห็นง่วง
มันไม่หลับอ่ะมันไม่ง่วง ตาสว่าง
มันลุ้น ลุ้นอะไรวะ